สวัสดีค่ะ คือเรื่องราววันนี้จะพาไปชมนิทรรศการศิลปศึกษานิพนธ์ครั้งที่ 9 ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งนิทรรศการจะจัดขึ้นที่คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดของเรานั่นเองค่ะ ภายในนิทรรศการจะจัดแสดงผลงานศิลปะของนักศึกษาสาขาวิชาศิลปศึกษา ชั้นปีที่ 4 พร้อมผลงานจากคณาจารย์ประจำสาขาวิชา และศิลปินรับเชิญอื่นๆอีกมากมาย ไปรับชมบรรยากาศภายในนิทรรศการกันเลยค่ะ ภาพแต่ละภาพที่ถูกจัดแสดงในนิทรรศการ จะมีการใช้เทคนิคที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบ ประติมากรรมสื่อผสม ภาพพิมพ์แกะไม้
น้องกระตุยค่ะทุกคนน้องกระตุย น่ารักมากเลยค่ะ ยอดมากเลยค่ะพี่เก่งมากเลย
จากที่เดินชมนิทรรศการมา ดิฉันสะดุดตากับภาพนี้มากเลยค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นของนางสาวอริสราแพงโคตรหรือพี่กัน ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า ภาพบรรยากาศและสีสันของความงามทางธรรมชาติ หมายเลข 2 เป็นงานศิลปะที่ถ่ายทอดความงามของบึงบัว และศิลปินเลือกใช้สีสันที่สดใสและสมจริง โดยมีเฉดสีเขียวของใบบัว ที่ตัดกับสีชมพูของดอกบัว ทำให้เกิดความโดดเด่นและสมดุลในองค์ประกอบของภาพ ผืนน้ำยังมีสีฟ้าเข้มและอ่อนสลับกัน พร้อมแสงสะท้อนจากธรรมชาติ ทำให้รู้สึกถึงความสงบและเย็นสบาย ใบบัวและดอกบัวถูกจัดเรียงอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เป็นระเบียบจนเกินไป ทำให้ภาพดูสมจริง การกระจายของสีและรูปทรง ช่วยให้สายตาของผู้ชมเคลื่อนไหวไปทั่วภาพโดยไม่มีจุดที่หนักเกินไป จากที่กล่าวมา ภาพนี้เป็นงานศิลปะที่งดงาม และเต็มไปด้วยรายละเอียด ศิลปินสามารถถ่ายทอดธรรมชาติของบึงบัวได้อย่างสมจริง และสร้างความรู้สึกสงบให้แก่ผู้ชม องค์ประกอบของสี แสง และการจัดวาง ช่วยให้ภาพดูมีชีวิตชีวา และสร้างความรู้สึกที่ลึกซึ้ง นอกจากความสวยงามแล้ว ภาพนี้ยังสะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับวัฏจักรของธรรมชาติ ที่เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ชมได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไร
ชื่ออลิสราแพงโคตรค่ะชื่อเล่นชื่อกันค่ะ
พี่กันได้รับแรงบันดาลใจจากไหนคะเวลา
อันนี้จะเป็นการประทับใจในธรรมชาติก็เลยเลือก บึงบัวแทนเป็นสัญลักษณ์ธรรมชาติค่ะจะเป็นเทคนิคภาพหินแกะไม้
อ๋อแกะไม้
ด้วยภาพ
ที่สวยมากเลยค่ะหนูประทับใจในภาพมากเลยขอบคุณค่ะทำให้นึกถึง ตอนเขาไปทุ่งนา
ใช่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ